สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาที่วัดแคสุพรรณบุรีนะครับ วัดแค มีพระพิฆเนศองค์ไม่ใช่ ท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ แต่ละวัดนี่จะมีท้าวเวสสุวรรณทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวดูรอบๆบริเวณวัดครับ ต้นไทร จากต้นเดิมที่อินเดียนะครับ พระพุทธเจ้าทรงประทับนั่งใต้ต้นทรงแสดงธรรม ที่ทำคนให้เป็นคนมีใจความว่า ผู้ใดยังบาปให้ระงับ จาก สันดานอ๋อ ผู้ใดยังบาปให้ระงับจากสันดาน ผู้นั้นแหละ2508 คุ้มขุนแผน ตรงนี้เป็นคุ้มขุนแผน ยินดีต้อนรับคุ้มขุนแผน ต้นมะขามยักษ์อายุพันปี คุ้มขุนแผนสุพรรณบุรีนางพิมพ์ขุนแผน พันปีเลยนะครับมะขามต้นนี้โอ้โห พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสข้างเหนือน้ำเสวยพระกยาหารค่ำที่วัดแค เมื่อพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นเมื่อรัตนโกสินทร์ศก123 พ.ศ. 2447 เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนกระทั่ง ถึงเมืองสุพรรณบุรีวันที่ 4 สิงหาเวลาเช้าออกเรือจากบางปลาม้าและเย็นวันนั้นเสด็จไปประพาสเหนือน้ำประทับเสวยที่วัดแค จากบันทึกจากคำบอกเล่าของชาวบ้านในหนังสือประวัติวัดแค เล่าสืบต่อกันมาว่าครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับเสวยที่วัดแคนั้น ขรัวตากัน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส องค์ที่3ของวัดแคทราบแว่วๆมาว่าพระพุทธเจ้าหลวงจะเสด็จประพาสจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ไม่ทราบหมายกำหนดการที่แน่นอนจึงสั่งการให้ปัดกวาดลานวัดจัดที่ประทับไว้บนกุฏิและทำซุ้มรอรับเสด็จ ที่ศาลาท่าน้ำ ด้วยแต่คอยแล้วคอยเล่า ก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จมามีเพียงชาย3คนที่บอกว่า ตนเป็นมหาดเล็กมาบอกข่าวแต่แรกเท่านั้นที่นั่งคุยกับขรัวตากัน พร้อมทั้งรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยและกลับไป พอวันรุ่งขึ้นมหาดเล็กกลับมาหาขรัวตากันอีกครั้งเพื่อร่ำลาว่า อาจารย์ฟ้าลานะขรัวตากันพอได้ยินคำว่าฟ้าลานะเท่านั้นทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้นจะเป็นลมหน้ามืดเสียให้ได้พลันขรัวตากันหวนนึกถึงเรื่องราววันวานตอนเย็นจึงรีบให้เด็กวัดเคาะระฆังเรียกพระมารวมกันที่ศาลาการประเรียนแล้วสวดชยันโตถวายพระพรทรงเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่มาในนามของมหาดเล็กนั่นเอง หลังจากนั้นราว 4-5 เดือนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็โปรดให้ขรัวตากันเข้าเฝ้าที่กรุงเทพมหานครเพื่อทรงสนทนาปราศัยพร้อมถวายเครื่องไทยทาน หลายอย่างเช่นขันทองเหลืองผ้าไตรปิ่นโตผ้าสังฆาติปักอักษรย่อจปร มะขามคู่บุญขุนแผนสุพรรณบุรี ต้นมะขามยักษ์วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีขนาด 7 คนโอบเส้นรอบวง 10 เมตรสูง 15 เมตรเชื่อกันว่ามีอายุกว่า 1,000 ปีแผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นงดงามเรียกกันว่าต้นมะขามคู่บุญขุนแผนจากประวัติความเป็นมาของวัดเชื่อว่าวัดแค และต้นมะขามต้นนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนที่ขุนแผนมาบวชและร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมจากอาจารย์ที่วัดแคและได้เรียนวิชาเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อตัวแตนไว้โจมตีข้าศึก ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีได้สร้างซุ้มขุนแผนซึ่งเป็นเรือนไทยโบราณเพื่อให้สอดคล้องตามจินตนาการของผู้แต่งและถือเป็นจุดสำคัญของวัดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยือน นี่คือประวัติความเป็นมาของต้นขุนแผนครับ ไม่ใช่ <laughs> ประวัติความเป็นมาของต้นมะขาม <laughs> ที่ขุนแผนเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อโจมตีข้าศึกเนี่ยครับ จะมีตัวต่อห้อยต่องแต่งอยู่ ต้นมะขามยักษ์อายุ1,000 ปี มะขามยักษ์ จุดที่ขุนแผน เป่าใบมะขามให้เป็นตัวต่อเพื่อ สู้กับข้าศึก โจมตีข้าศึก ตลาดชุมชนบ้านค่ายเก่าวัดแค ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี บวรออนทัวร์ยินดีต้อนรับ ปลาคาร์ฟ หลวงปู่คงนั่งพญาต่อ ตรงนี้ก็เป็นวัดมหาธาตุนะครับ จะพาไปดูป้ายก่อน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีครับ ชื่อวัด วัดพระศรีมหาธาตุ ไม่ใช่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ครับ มีเจดีย์เก่าคล้ายเจดีย์พุทธไทยสวรรค์ ที่อยุธยาครับ รูปทรงเหมือนกันเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยครับ